เครื่องจักรตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะ
สามารถบรรจุสินค้าที่เป็นประเภทของเหลวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเหลวหนืดหรือว่าเป็นของเหลวที่มีฟองค่ะ เช่นพวกน้ำผลไม้ น้ำเชื่อม น้ำหวาน น้ำผึ้ง น้ำเต้าหู้ ถ้าเป็นเคมีก็จะเป็นพวกยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง หรือเคมีชนิดน้ำต่างๆ น้ำมันเครื่องค่ะ
กำลังการผลิตเครื่องจักรเครื่องนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
กำลังการผลิตความเร็วสามารถปรับได้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ ขวดต่อนาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาตรในการบรรจุค่ะ
ลายผลิตนี้เหมาะกับลูกค้าประเภทไหนบ้างคะ
ได้หลายกลุ่มอุตสาหกรรมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง เคมี หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมอาหารค่ะ
มีบริการหลังการขายไหมคะ
มีค่ะ เครื่องจักรทุกเครื่องของเรามีรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มค่ะ และมีบริการหลังการขาย รับประกันบริการฟรีค่ะ
ถ้าเกิดเครื่องจักรมีปัญหาต้องทำยังไงบ้างคะ
เบื้องต้นนะคะ เราจะมีทีมช่างอบรมสอนการใช้งานให้ก่อนเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ถ้าช่วงเวลาที่ลูกค้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเองได้ เราจะส่งทีมช่างเข้าไปหน้างานค่ะ
ถ้าลูกค้ายังไม่มั่นใจในเครื่องจักรรายนี้อะคะ
อ๋อ ลูกค้าสามารถนำสินค้าเข้ามาทดสอบก่อนได้ค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทดสอบนะคะ สามารถปรับแต่งเครื่องจักรให้เหมาะกับสินค้าของลูกค้าได้ค่ะ
ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
สามารถติดต่อพวกเราได้ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ